สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ สาม ในซีรีส์ของ Creator OS นะฮะ Masterclass ของเราในครั้งนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนมาที่ Space หรือว่าโฟลเดอร์ที่สำคัญนะครับ อย่างหนึ่งก็คือส่วนนี้ครับ เริ่มจากหน้างาน Production หรือ Edit ของเราเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นกราฟิก บางทีมันอาจจะเป็น Editor อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมอยากให้ทุกคนสร้าง list ขึ้นมาอีก list หนึ่งครับ จะ duplicate หรือจะบวก list ก็ได้นะ อ่ะผมจะ duplicate แล้วกัน เป็นเอ่อ on air แล้วกันครับ อ่า ส่วนที่ทำเสร็จแล้วเรา on air หรือ publish ก็ได้นะ แล้วแต่นะฮะ อืม ตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า คุณก็จะมีอยู่ สองอันแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมให้คุณเลื่อนขึ้นมาครับ เอาไว้ข้างบนเนี่ย คุณกดเมาส์แล้วก็ลากขึ้นมาได้เลยนะ เห็นไหม นี่ นี่ฮะ เอาไว้ข้างล่างนะครับ อืม โอเค เริ่มจากหน้างาน Production กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ สมมุตินะฮะ หน้างาน Production ของเรานะครับ เราอ่ะมีหน้างานตัวนี้เนาะ รีวิวปากกาลูกลื่น สมมติผมจะ duplicate นี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ในงาน Production หรืองาน Editor เนี่ย เราก็จะมี task ตัวที่เขา approve มาเรียบร้อยใช่ไหมฮะ หรือตัวเราเองนะครับที่ทำงานคนเดียวเนี่ย เราก็ approve เนื้อหานี้เรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมครับ เราย้าย list พวกนี้มาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ และในครั้งนี้ฮะ เราก็มาสร้างหน้างานเพิ่มก็ได้ฮะ อย่างเช่น ในคลิปคลิปนี้ครับ มันจะต้องมีอะไรบ้าง สมมติมันเป็น long clip เนาะ เราอาจจะต้องหั่นเป็นคลิป reel ออกมา สาม อันนะ มีคลิป reel สองคลิปใช่ไหมครับ แล้วก็มีเทคไว้โพสครับ สมมติเป็นภาพ ไอ จี ที่มันเอาเป็นภาพสไลด์เนี่ย ที่ผมใช้อยู่ก็ทำแบบนี้เลยนะฮะ ก็ assign ครับ ใครเป็นคนรับผิดชอบ ทำไปครับ ปกคลิปใครเป็นคนรับผิดชอบนะ อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปฮะ สมมุติคุณตัดต่องานเสร็จหมดแล้วเนาะ เราก็มานี่ครับ done done ไปเลยครับ done done ครับ done done ทีนี้งานทั้งหมดของคุณเนาะ คุณก็มาตั้งนี่ฮะ schedule สมมุติเสร็จหมดแล้ว เราตั้ง setting ในแพลตฟอร์มต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เมื่อคลิปมัน on air ใช่ไหมครับ มันก็จะย้ายมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ อ่า เนี่ย สมมติผมตั้งเป็น on air เรียบร้อยเนาะ เมื่อกี้เนี่ยที่มันหายไปเพราะว่าเรากด complete ฮะ หรือว่ากด on air นั่นแหละ ถ้าเรามาดูตรง status นะครับ ที่ผมบอกไปในตอนแรกก็คือมันเป็นเสร็จแบบนี้มันเสร็จเหมือนกันครับ แต่ว่าเสร็จในรูปแบบตัวโค้ชเนี่ย มันคือการเสร็จแบบใส่แฟ้ม ใส่แฟ้มแล้วมันก็จะจัดเก็บให้มันเป็นระเบียบนั่นเองนะครับ มันก็จะไม่รกหน้างานตรงนี้เรา แต่ว่าเราเองก็สามารถมาเปิดได้นะ ก็คือตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ เราจะมาเปิดให้มันเห็นขึ้นมาครับที่มันซ่อนไว้ แล้วก็จะดู subtask ด้วยก็ได้ครับ อืม แล้วก็ตั้งไว้เป็นเอ่อ auto save ก็ได้ฮะ แบบนี้ก็ได้ครับ เวลาเราเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะได้ auto save ให้เราเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยเมื่อมันเป็น on air อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณ tracking ทุกอย่างเคลียร์แล้ว ทีนี้นะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงให้ทำ list ขึ้นมาอีกอันนึงใช่ไหมครับ ทั้งๆที่ตัวนี้เนี่ยมันก็แทบจะซ่อนได้แล้ว จริงๆแล้วเวลาเราไปตั้ง dashboard ครับว่างานตัวไหนมันเสร็จบ้าง มันจะได้ไม่วุ่นวายกับหน้างานหลักของเราครับ มันมีเหตุผลเท่านั้นเลย คือ dashboard เนี่ยมันจะสามารถมาจับได้ภาพรวมจากโฟลเดอร์กล่องใหญ่หรือโฟลเดอร์กล่องเล็กก็ได้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนอะทำตามขั้นตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะได้เข้าใจว่าพอเราทำระบบ automation ใน อี พี ต่อๆไปครับ คุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงให้ทำแบบนี้ ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องทำแบบผมไปซะทุกอย่างนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนทำนะฮะ แบบเข้าไม้เข้ามือทำภาพรวมของตัวเองให้มันเข้าใจก่อนว่า อ๋อ มันมีรูปแบบการทำงานแบบนี้ก็มีเนาะ แบบนี้คุณชอบไหม ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็อาจจะลองไปทำในรูปแบบของคุณก็ได้ ลองประยุกต์ใช้ดูครับ ในโลกนี้ไม่มีอะไรผิดอะไรถูก แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นต้นฉบับอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น อ่ะ โอเค ทีนี้เรามากดย้ายตัวนี้ครับทุกคน กดคลิกขวานะครับ กดคลิกขวาได้เลยนะ แล้วก็มา move ครับ move ไปที่ on air publish ครับ อ่ะ กดไปฮะ อ่ะ มันก็จะหายไปแล้ว มันจะมาอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ไหนเอ่ย อ่า โอเคนะครับ เจอแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย มันก็จะดูค่อนข้างเสียเวลาหน่อย สมมติคุณต้องมากดคลิกขวามา move ทุกอันเลยไหม หรือต้องมา move ทุก เจ็ด วัน มัน whatever ครับ แล้วแต่สะดวก แต่ทีนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำระบบ automation ใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ไว้เราไปเจอกันใน อี พี ต่อไปดีกว่าครับ automation นั่นเองฮะ ไปกันครับ